ผัดดอกหอมใส่หมูบดใส่ไข่พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะนี่ค่ะ วันนี้ผัดดอกหอมนะคะ ผัดดอกหอมใส่หมูบดอีกแล้วค่ะ น่าทานน่าทานค่ะ เราจะไปดูวิธีทำด้วยกันนะคะว่าทำอะไรยังไงบ้างนะคะ ขั้นตอนแรกก็เตรียมค่ะ เตรียมดอกหอมนะคะ ดอกหอมหั่นให้เป็นท่อนๆเลยค่ะเนาะแล้วก็เตรียมกระเทียมสับแล้วก็หมูบดด้วยค่ะเนาะ หมูบดค่ะ เราก็จะไป มีไข่ด้วยค่ะ มีไข่ด้วยนะคะ ขั้นตอนก็เอากระเทียมลงไปใส่ในกระทะเลยนะคะ ผัดให้หอมๆค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เอาหมูบดใส่ลงไปเลยค่ะ วันนี้จะผัดดอกหอมใส่หมูบดใส่ไข่นะคะ นี่ค่ะ หมูบดเราทำให้สุกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาดอกหอมใส่ลงไปเลยค่ะ ดอกหอมใส่ลงไป ให้หมดนะคะเนาะวันนี้ก็จะทำผัดดอกหอมใส่หมูบดใส่ไข่ค่ะ นี่ค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดให้ต้นดอกหอมเราสุกค่ะ ผัดให้ดอกหอมเราสุกแล้วก็ใส่ซอสเข้าไป ใส่เครื่องปรุงต่างๆเข้าไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ซอสใส่เครื่องปรุงแล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดให้เข้ากันให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วก็ให้ดอกหอมของเราสุกนะคะเนี่ยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะเนาะผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าดอกหอมของเราจะสุกนะคะเนาะพอดอกหอมสุกแล้วเราก็จะเอาไข่มาใส่แล้วค่ะนี่ค่ะ ดอกหอมของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เริ่มสุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ สักพักหนึ่งก็จะเอาไข่มาใส่ค่ะ วันนี้จะใช้ไข่2ฟองนะคะ ใช้ไข่2ฟอง ผัดใส่ดอกหอมแล้วก็ผัดใส่หมูบดนะคะนี่ค่ะ ไปเนี่ยค่ะเตรียมไข่มาแล้วค่ะเนาะเตรียมไข่มาแล้ว นี่ค่ะไข่2ฟองค่ะฟองที่1ใส่ลงไปค่ะ วันนี้ใช้ไข่2ฟองนะคะเพราะดอกหอมของเราเยอะค่ะ ก็ต้องใช้ไข่2ฟองนะคะ นะคะ สักพักหนึ่งเนาะรอให้ไข่สุกก่อนนะคะ ก็ทำให้ไข่สุกแป๊บหนึ่งก่อนถึงจะผัดรวมกันนะคะนี่ค่ะ พอไข่ใกล้จะสุกแล้วค่ะเนาะไข่ใกล้จะสุกแล้วเราก็จะ ผัดรวมกันไปเลยค่ะเนาะผัดรวมกับต้นดอกหอมแล้วก็หมูบดด้วยนะคะเนาะนี่ค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะทีนี้ก็ไข่เริ่มสุกแล้วนะคะนี่ค่ะ ผัดเลยค่ะนี่ค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะเนาะ นะคะ เสร็จแล้วค่ะแล้วก็ชิมรสชาติตามใจชอบนะคะนี่ค่ะ ผัดดอกหอมของเรา พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะตักใส่จานเลยนะคะเป็นเมนูผัดดอกหอมใส่หมูบดแล้วก็ใส่ไข่ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะอร่อยมากๆเลยเนาะนี่น่าทานน่าทานค่ะรสชาติก็กลมกล่อมค่ะเพราะว่ามีเสร็จแล้วค่ะ ผัดต้นหอมใส่ไข่พร้อมทานแล้วค่ะ